หนึ่ง หายใจเข้านำมือผสานกันไว้ที่อก สอง หายใจออกนำมือดันออกไปข้างหน้า สาม หายใจเข้าส่งมือขึ้นไปบนฟ้าสุดแขนเงยหน้าขึ้น สี่ หายใจออกวาดมือไปข้างหลังพร้อมก้มหน้าให้สุด ห้า หายใจเข้าผสานมือไว้ที่อก หก หายใจออกก้าวเท้าออกมาข้างๆ เจ็ด หายใจเข้าวาดมือขึ้นทำท่าคล้ายยิงธนู แขนทั้งสองข้างขนานกับพื้น พร้อมหันหน้าไปทางนิ้วชี้ แปด หายใจออกคลายมือกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำอีกครั้งสลับข้างกันนับเป็นหนึ่งรอบ ทำทั้งหมด สิบ รอบ สองเวลาเช้าและเย็นเป็นประจำทุกวัน จะช่วยคลายกล้ามเนื้อบริเวณคอบ่าไหล่ได้ดี อีกทั้งยังช่วยฝึกสมาธิรู้สึกผ่อนคลายจิตใจสงบอีกด้วย อย่าลืมทำกันบ่อยๆนะคะ